จะมีร่องน้ำหมากแล้วเวลาเราทาเยอะๆเยอะๆแล้วเคลียร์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 ร่องน้ำหมากมือจะตื้นขึ้นมาได้ทั้งบำรุงผิวทําให้ผิวกระชับไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มไม่ว่าจะเป็นรอยย่นรอยหน้าผากตีนกาและที่สําคัญที่สุดเนี่ยทุกคนกลัวร่องน้ำหมากตัวนี้จะช่วยปรับร่องน้ำหมากเนี่ยให้ตื้นขึ้นหนูเคยเป็นนะตอนที่แบบหนูมีตีนกาก่อนหนูไม่เคยใช้แล้วแต่งหน้าไปหน้ามันแครกเข้าใจคำว่าหน้าแคร็กไหมหน้าแครกคือแบบเหมือนมันมีเส้นเส้นอะไรอยู่ตรงเียลววเเาท่่อะหมืน ผู้ชายอยู่ไกลๆอ่ะเขาก็มองเขาบอกว่ามันจะเป็น<ช> <ๆ S 1> เส้นๆ,ๆ,ๆ,ๆเหมือนเราทาแป้งไม่สนิท<ช>เรืก็ว่ามันมีรอยแตกแต่ตัวนี้ก็คือจะเข้าไปสมานไอ้ริ้วรอยที่มันกําลังแตกต้องบอกว่ามันเป็นตัวฟิลเลอร์คือเราทาปุ๊บเนี่ยมันจะซึมเข้าผิวเอาง่ายๆว่าตีนกาเกิดจากการที่เราผิวแห้งพอเราผิวแห้งปุ๊บเนี่ยเวลาเรายิ้มเนี่ยมันจะเป็นริ้วรอยแต่ตัวนี้เนี่ยมันจะซึมทําให้ตรงรอยที่เราทามันสวยจริงคนที่กลัวเข็มหรือว่าต้องการสวยแล้วราคาจับต้องได้ได้ทั้งบำรุงผิวทำให้ผิววกระะช่าจเป็น แกไม่ว่าจะเป็นรอยยน่นรอยหนาา้าผาตีนกาจช่วยปรับร่องน้ำหมากเนี่ยให้ตื้นขึ้นร่องน้ำหมากต,ตีนกลาหายในราคา490บาทเธอว่าลดไหมลิดบอกเลยว่าเลิด